สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามทุกท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับมาเจอกันนะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็นำสูตรเด่นจับคู่สองตัวบนนะครับ เป็นสูตรจับคู่ สองตัวบนตรงนะครับ มาฝากให้กับสมาชิก ทุกท่านได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับ ที่ผมลงไปในทุกงวดนะครับ ก็ สูตรนี้น่าจะผ่านมาสัก สี่ห้างวดแล้วนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับก็ คือก็ยังเข้าอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้ แต่ก็คือเข้าตัวกลับนะครับ เข้าตัวกลับนะ เดี๋ยวมาดูกันว่างวดที่จะถึงนี้นะครับ เราจะได้ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูอ่า งวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ก็ออก อ่า ห้าเจ็ดเก้านะครับ วันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับ ออกห้าเจ็ดเก้านะครับ เดี๋ยวก็วิธีการคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับ เราใช้หลักหมื่นนะครับ คูณสองนะครับ ตรงนี้ก็ใช้หลักสิบครั้งที่หนึ่งคูณสองนะครับ ก็บวกเลขแปดแปดคงที่นะครับ ก็ตามที่ผมทำให้ดู อ่าตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ บางคนก็ว่าตัวเล็กนะครับ ก็คือผมพยายามขยายให้ตัวใหญ่ๆแล้วนะครับ บางคนดูใน โทรศัพท์มือถือก็ จะว่าตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามขยายให้ตัวใหญ่ก็แล้วกันนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ตั้งแปดแปดตามที่ผมทำให้ดูนี้ก็คือวิธีการคำนวณผม ผมบอกวิธีการคำนวณให้ให้ดูทุกงวดนะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับคำนวณหลักสิบได้หกเจ็ดแปดเก้าสามสี่นะครับ คำนวณหลักหน่วยได้เจ็ดแปดศูนย์สามสี่ห้านะครับ แล้วมาอ่า วันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับจับคู่ได้หกเจ็ด หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ หก สาม หกสี่ หกห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ สามสาม สามสี่ สามห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่สาม สี่ห้านะครับ หวยออกวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ออกห้าเจ็ดเก้านะครับ ห้าเจ็ดเก้า ไม่มีนะครับ มีแต่เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ก็มาออกตัวกลับนะครับ ก็คือเก้าเจ็ดนะครับ ก็ได้เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ก็คือไปเข้าตัวกลับนะครับ แต่เลขเด่นสิบหน่วยไม่เข้านะครับ ไม่เข้ามา น่าจะสองงวดแล้วนะครับ เลขเด่นสิบหน่วยนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะ ให้เลขเด่นสิบหน่วย อ่าสูตรใหม่ให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สำหรับสมาชิกที่ติดตามทุกงวดอยู่ก็คงจะ รู้ดีนะครับ บางคนก็ คำนวณไปก่อนแล้วนะครับ ได้เลขเด่นแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการคำนวณผมก็บอก บอกให้ ทุกคลิปนะครับ วิธีการคำนวณก็ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าคำนวณถูกนะครับ ตั้ง สถิติถูกก็ คำนวณได้มาอย่างผมนะครับ เดี๋ยวมาดูงวดล่าสุดนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เราจะ คำนวณได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมขยายให้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ บางคนมองไม่เห็นนะ ก็นะครับ รางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ออก หกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับ สองตัวล่างออกหนึ่งสี่ เลขหน้าครั้งหนึ่งแปดสี่สามเลขหน้าครั้งสองหกหนึ่งห้า เลขท้ายครั้งหนึ่งสองเจ็ดหกเลขท้ายครั้งสองเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราตั้งหลัก หมื่นนะครับ คูณสองก็คือแปด แปดเป็นสิบหกลงหกนะครับ ก็แล้วก็ใช้หลักสิบ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือสี่ สี่คูณสอง สี่ สองเป็นแปดตั้งแปดนะครับ ก็บวกแปดคงที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ลงสี่นะครับ ก็ เอาหกบวกสี่ได้ได้เท่ากับศูนย์นะครับ สิบนะครับ ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปดนะครับ สำหรับหลักสิบบน R นะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราจะใช้หลัก หน่วยบนนะครับ ใช้หลักหน่วยบนคูณสามนะครับ เก้าสามนะครับ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ดก็คือลงเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับ ได้แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หกนะครับ ก็ ใช้วิธีการบวกตาม ที่ผมบอกไปนะครับ บวกหนึ่งแต้มสองแต้มก็ ให้ดูแบบนี้นะครับ ก็ลองไปคำนวณ ย้อนหลังดูนะครับ ลองไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ ว่าเราตั้งบวกยังไงก็คือ แปด เก้า ก็คือบวกไปครั้งละหนึ่งนะครับ เก้า สี่สิบเอ็ด ก็ข้ามไปหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ บวกสี่แต้ม แล้วค่อยมาสี่ ห้า หกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับ มาดูกัน ก็ผมให้เลขเด่น สี่ ห้า หก แปด นะครับ ก็จับคู่ได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 สี่ ห หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม แปด สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แล้วก็ แปด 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 เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก นะครับ ก็คือเลขเจ็ดนี้น่าจะมาสามงวดสี่งวดแล้วนะครับ คือที่หวยออกมานี่ก็คือ อ่า ยังไม่หนีจากเลขเจ็ดเลยนะครับ เลขสิบหน่วยนะครับ อันนี้ก็คือ สูตรสิบหน่วยบนที่ผมให้นะครับ ก็คือเป็นสูตรใหม่นะครับนะ เป็นสูตรใหม่นะครับ ในระยะสามสิบงวดก็ผิดอยู่งวดเดียวนะครับ ก็มาดูก็คือเลขเจ็ดมาตั้งแต่งวดที่ออกสองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็คือเดินมาสี่งวดแล้วนะครับ เจ็ดศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า นะครับ ก็คือ เลขเจ็ดนี้มาสี่งวดติดแล้วนะครับ ก็คือถ้าใครวิ่งเจ็ด สี่งวดติดนี่ก็คือได้ได้ตังค์ทุกงวดนะครับ ตั้งแต่ที่ออก เจ็ดศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า นะครับ ถ้างวดนี้มาวิ่งเจ็ดอีกก็คือ อ่า ถ้าตามสูตรนะครับ ก็น่าจะมี เจ็ดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ้าว ไม่ขึ้น ถ้าวิ่งเจ็ดนะครับ ก็จะมี เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก นะครับ ถ้าเจ็ดมาอีกนะครับ ก็จะเป็นงวดที่ห้าแล้วนะครับ ก็คือเลขเจ็ดนี้มามาติดกันสี่งวดแล้วนะครับ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด เก้า นะครับ ก็ เลขสิบหน่วยบนที่ผมให้ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า สิบหน่วยบนสี่ตัวนะครับ งวดวันที่สิบ อ่า หนึ่งมิถุนายนได้สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก แปด นะครับ สามสิบงวดผิดอยู่งวดเดียวนะครับ ยังไงก็ต้องมาตามลุ้นกันนะครับ ว่าจะมาตัวไหนนะครับ ในสามสิบหกชุดนี้นะครับ ในเลขเด่นนี้ก็ ให้ไปตัด สี่ ห้า หก แปด นะครับ ศูนย์ แปด ติดเลขเด่นนะครับ ศูนย์ เก้า ไม่ติด ศูนย์ หนึ่ง ไม่ติด ศูนย์ สี่ ติด ศูนย์ อ่า ศูนย์ สี่ ติด สี่ ศูนย์ ห้า ติดเลขเด่น ห้า ศูนย์ หก ติดเลขเด่น หก นะครับ ก็ เลขไหนที่ไม่ติดเลขเด่น สี่ ห้า หก แปด ก็ ตัดออกไปได้เลยนะครับ เราจะได้ เลขน้อยชุดไว้เล่นก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ขอฝากให้กับสมาชิก ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำสูตรไหนมาฝากในคลิปหน้าก็คอยติดตามก็แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกหวยทุกท่านก็แล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ บางคนมองไม่ไม่เห็นนะครับ ก็ให้เลขเด่นจับคู่แล้ว ตามนี้เลยนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ